ตอนที่ 701 จิวจูอ๋องจิ้งประหลาดใจเป็นอย่างมาก มองดูนางอย่างเหลือเชื่อ เจ้าเป็นถึงพระชายารัชทายาท คิดไม่ถึงว่าจะใจแคบถึงเพียงนี้ หรือว่าทั้งชีวิตนี้ของรัชทายาทจะต้องเฝ้าปกป้องเพียงเจ้าเท่านั้น ถูกต้อง หยวนชิงหลิงมือเดียวทุบแก้วชาข้างกายแตกทันที แก้วชาตกพื้น แตกกระเซ็นไปรอบๆ ดวงตาอันสวยงามพ่นไฟโทสะ ใครอยากแต่งเข้าบ้าน ได้ แต่ต้องดูว่าหลังจากที่แต่งเข้าบ้านแล้ว ข้าจะทำให้นางตายหรือไม่ จิวจู่อ๋องจิ้ง ข้าเคยไว้หน้าเจ้า ในตำหนักสู้ซิน เจ้าก็เคยถามข้าเช่นนี้ ตอนนั้นท่านหญิงอยู่ในเหตุการณ์ ข้าไม่อยากทำให้เจ้าลำบากใจ เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้โต้เถียงกับเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าจะรังแกข้าได้ง่ายๆ เจ้า จิวจู่อ๋องจิ้งโกรธจนใบหน้าบิดเบี้ยวแล้ว เจ้าพูดเช่นนี้ใจดำยิ่งนัก หรือว่าโหลหมินของข้า เพราะศีรษะและโฉมหน้าได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ ก็แล้วกันไปเช่นนี้หรือ ต่อจากนี้นางจะยังแต่งงานได้อีกอย่างไร ไม่ใช่ว่าทำร้ายทั้งชีวิตของนางหรือ หยวนชิงหลิงมองดูเสียนจูโหลหมิงอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง ข้าเป็นหมอ มองดูจากสายตาอันเชี่ยวชาญของข้า บาดแผลบนใบหน้าผากของนางยังสามารถรักษาได้ แต่จิตใจอันอัดอั้นไม่มีสมอง เกรงว่าจะรักษาไม่หายแล้ว จิวจู่รีบหิ้วกลับไปยังจะดีกว่า มอบสินสอดให้มากขึ้นหน่อย นางน่าจะยังสามารถแต่งงานออกไปได้ สวรรค์ หูหยินรองตระกูลกู้ได้ยินคำนี้แล้ว ตกตะลึงเป็นที่สุด นี่ยังเป็นน้ำพระทัยที่พระชายารัชทายาทในราชวงศ์ปัจจุบัน ควรมีหรือเพคะ ท่านคือผู้หญิงที่ปากคอเราะร้ายโดยแท้จริง เทียบกับผู้หญิงที่ปากคอเราะร้ายยังไม่ได้ น้ำพระทัยของพระชายารัชทายาทควรเป็นอย่างไร หยวนชิงหลิงถามนางกลับ การมีน้ำพระทัยของพระชายารัชทายาทก็ควรมองดูผู้หญิงชั้นต่ำใช้มารยาเกาะรัชทายาทของข้าไม่ปล่อยงั้นหรือ มีน้ำจิตน้ำใจของพระชายารัชทายาทก็ควรอดทนต่อคนไร้ยางอายเหล่านี้ ที่พยายามเบียดเสียดเข้าธรณีประตูจวนฉูอ๋องของข้าอย่างนั้นหรือ หูหยินรอง ในห้องของท่านรองยังขาดคนอยู่หรือไม่ ข้าได้ยินพระชายาหวยบอกว่า ในซาวโถจุ้ยมีแม่นางที่ไม่เลวอยู่หลายคน ต้องการให้ข้ามอบให้ท่านรองหรือไม่ หูหยินที่ติดตามมาไม่กี่คนได้ยินคำพูดนี้กำลังอยากจะเหน็บแนมกลับ สายตาเย็นยะเยือกของหยวนชิงหลิงกวาดไป กล่าวด้วยน้ำเสียงอันหนาวเหน็บ หูหยินทุกท่านมีความสนใจต่อแม่นางในซาวโถจุ้ย ถ้ามีก็พูดออกมาได้เต็มที่ ข้ากล้ารับรองว่าหลังจากที่แม่นางแต่งเข้าบ้านแล้ว จะปฏิบัติสามีของพวกท่านอย่างเหมาะสม หลงเย่ว์พยักหน้าอย่างโง่ๆอยู่ข้างๆ ถูกพวกแม่นางหน้าตาสวยงามมาก ปฏิบัติคนก็ยอดเยี่ยม ผู้ใดต้องการ จิวจูอ๋องจิ้งลุกขึ้นทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ ดูเหมือนว่าข้าให้เกียรติเจ้าไปแล้วจริงๆ เรื่องนี้ข้าไม่มีปัญญาจะพูดกับเจ้าได้แล้ว ตัวเป็นพระชายารัชทายาท นึกไม่ถึงว่าจะพูดจาหยาบคาย ขายหน้าราชวงศ์เป็นที่สุด หากเป็นประชาชนที่เคารพอยู่ด้านนอกเหล่านั้นได้ยินคำพูดนี้ของเจ้า จะผิดหวังเพียงใด เจ้ารอก่อน ความบริสุทธิ์ของหลวงหมินถูกทำลาย มีความเกี่ยวข้องใหญ่หลวงกับรัชทายาทจริงๆ เรื่องนี้พิจารณาไปถึงในวังหลวง พวกเจ้าก็ไม่มีเหตุผลแล้ว ไม่ว่าอย่างไรไทเฮาก็มีความคิดจะให้รัชทายาทแต่งงานตั้งนานแล้ว พวกเราเพียงแค่ไปพูดในวัง ดูสิว่าไทเฮาจะยืนฝั่งไหน หยวนชิงหลิงยกมือขึ้น ปิดประตู ฉับพลันนั้นหมันเอ๋อที่อยู่ด้านนอกจึงปิดประตูใหญ่ของห้องโถงหลัก กักขังคนในห้องไว้แล้ว เจ้าคิดจะทำอะไร จิวจู่อ๋องจิ้งโกรธจนสั่น ชี้ไปทางหยวนชิงหลิงและถามด้วยความโกรธ เจ้ายังจะกล้าขังพวกเราอีกเชียวหรือ หยวนชิงหลิงหัวเราะอย่างเย็นชา เจ้าไปพูดกับผู้ใดก็ไร้ประโยชน์ ข้าพระชายารัชทายาทผู้นี้ไม่ตกลง ผู้ใดก็แต่งเข้าจวนฉู่อ๋องไม่ได้ แต่วันนี้ข้าใจกว้างผ่อนปรนให้ อนุญาตให้โหลหมิงของพวกเจ้าแต่งเข้าบ้านได้ แต่จำเป็นต้องพูดให้ชัดเจน หลวหมิงของพวกเจ้าถูกคนร้ายจับตัวไปคืนหนึ่ง ความบริสุทธิ์ถูกทำลายแล้ว แต่งเข้าจวนฉู่อ๋องของข้าก็ได้ แต่ไร้ชื่อไร้ฐานะ ทำได้เป็นเพียงเมียทาสอยู่ข้างกายรัชทายาท ไม่สามารถจัดงานมงคลได้ วันฤกษ์งามยามดีก็ไม่ต้องเลือก หาเกี้ยวเล็กๆหนึ่งหลัง เข้ามาจากทางประตูหลังก็พอ หากว่าตกลงพรุ่งนี้จะจัดการทันที ช่างเกินไปแล้ว หูหยินลองกู้เห็นจิวจู่อ๋องจิ้งโกรธจนแทบจะตายแล้ว ยืนขึ้นมาออกหน้าให้นางทันที ฐานะของเซียนจูหลงหมิงสูงส่ง ท่านกล้าดีอย่างไรถึงได้ลดเกียรตินางเป็นสาวใช้ชั้นต่ำ พระชายารัชทายาทพูดคำนี้ออกมาก็ไม่กลัวว่าผู้คนประณามด่าว่าลับหลัง ท่านเอาเกียรติขององค์หญิงพระองค์ใหญ่ไปไว้ที่ใดกัน หูหยินลองกู้ ท่านอย่าเอาองค์หญิงพระองค์ใหญ่ยกออกมาข้ากลัว หยวนชิงหลิงยืนกรานต้องการวิวาทกับพวกนางยกหนึ่ง จึงได้ไม่สนใจเป็นธรรมดา กล่าวอย่างเย็นชา องค์หญิงพระองค์ใหญ่มาแล้วข้าก็จะกล่าวเช่นนี้ เป็นพวกเจ้าที่พูดพร่ำความบริสุทธิ์ของหลงหมิงถูกทำลาย หาคนดีๆแต่งงานด้วยไม่ได้แล้ว ในเมื่อพวกเจ้ารู้ว่าเซียนจู่หลงหมิงแต่งงานไปด้านนอกจะไม่เป็นธรรมต่อผู้ชายดีๆ ทำไมรัชทายาทของข้าจึงต้องถูกสมน้ำหน้าและรับความไม่เป็นธรรมนี้ ผู้หญิงที่ใครไม่อาจเต็มใจก็ฝืนยัดเยียดให้เขา เขาเป็นคนเก็บขยะงั้นหรือ เซียนจู่โหลหมินได้ยินคำพูดนี้ ทั้งอับอายทั้งสิ้นหวัง ลุกขึ้นยืนพุ่งเข้ามาทางหยวนชิงหลิง กล่าวด้วยคำที่โกรธแค้น ข้าจะสู้กับเจ้า มีดหั่นผักส่องแสงออกมาจากทางด้านหลังของหยวนชิงหลิงโดยตรง มีดหั่นผักที่เปล่งแสงเย็นเยือก ด้านบนยังมีเนื้อบดเปื้อนอยู่เล็กน้อย หยวนชิงหลิงซัดมีดหั่นผักเล่มนั้นทันที แล้วสกัดฝีเท้าของเซียนจู่หลงหมิงไว้ ข้าจะดูซิว่าใครจะกล้าแตะต้องข้าสักนิด วันนี้ใครโหยหารัชทายาท ข้าก็ต้องสู้จนตายไปทั้งสองข้างกับนาง หยวนชิงหลิงเปล่งเสียงดังด้วยความโกรธเคืองทีหนึ่ง ในตายอมไปด้วยท่าทางคลุ้มคลั่ง กล่าวด้วยความเดือดดาลบ้าคลั่ง ในช่วงนี้ข้าทนพอมาแล้ว บ้านใครมีผู้หญิงที่ขายไม่ออกก็ล้วนคิดยัดไว้ข้างกายรัชทายาท พวกเจ้าเหล่านี้มีสิทธิ์อะไรมาแบ่งสามีกับข้า พวกเจ้ารู้เพียงแค่วันนี้เขาเก่งกาจ ได้เป็นเจ้ากรมการพระนคร ทั้งยังความดีความชอบ แล้วรู้ว่าข้าอยู่เบื้องหลังทำผลงานให้เขามากน้อยเท่าไหร่หรือไม่ ขณะที่เขาถูกฮ่องเต้รังเกียจ ขณะที่ใช้ชีวิตอย่างท้อแท้ตรากตรำลำบากกัดกุม พวกเจ้าแต่ละคนอยู่ที่ไหนกัน ตอนนี้เห็นเขาได้รับหน้าที่ในตำแหน่งสำคัญจากฮ่องเต้ อีกทั้งถูกแต่งตั้งเป็นรัชทายาท ก็อะไรอาวรณ์ขึ้นมาใส่แซงเบียดเบียนข้างกายเขา พวกเจ้าคู่ควรหรือ มา เจ้าอยากเป็นพระชายารัชทายาทใช่หรือไม่ล่ะ เข้ามาเข้ามา เซียนจู่หลงหมิงถูกมีดหั่นผักของนางทำให้ตกใจจนเกือบตาย ได้ยินวาจาที่โกรธเคืองของนางรอบนี้อีก ยังจะกล้าเข้าไปที่ไหน เหล่าหูหญิงของตระกูลที่มีเงินมีอำนาจทั้งหมดในเหตุการณ์ แม้ว่าลับหลังจะโกรธเกลียดผู้ใด บนสีหน้าพยายามสุดความสามารถที่จะไม่พูดจาเกินไป เคยเห็นใช้มีดหั่นผักมาก่อนที่ไหน ก็เงียบกริบไปทั้งหมดทันทีแล้ว แม้แต่จิวจู่อ๋องจิ้งที่อวดดีมาตลอดก็ตกใจจนหวาดกลัว เพียงแต่ไม่ยอมถูกขู่จนตกใจกลัวทำให้คนหัวเราะเยาะเท่านั้น ครั้นแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไป กล่าวด้วยความโกรธเป็นที่สุด เจ้าทำให้ผู้หญิงอย่างพวกเราอับอายขายหน้าจริงๆ มีเหตุผลแบบนี้ที่ไหนกัน เลอะเทอะอย่างแท้จริง หญิงปากร้าย คนเลว พวกข้าละอายที่เป็นฝั่งเดียวกับเจ้า พูดจบก็เรียกเหล่าหูหยินที่ตกใจอึ้งทั้งกลุ่มแล้วต้องการจะจากไป หยวนชิงหลิงโยนมีดหั่นผักทันที สับเข้าไปบนประตู สุดท้ายแรงไม่พอ กวัดแกว่งคู่หนึ่งก็ร่วงตกลงมาที่เท้าของจิวจู่อ๋องจิ้ง หยวนชิงหลิงกล่าวอย่างดุร้าย เจ้าไปหาไทเฮาได้เต็มที่ เพียงแค่ไทเฮาอนุญาตการแต่งงานครั้งนี้แล้ว เซียนจู่โหลหมิงของเจ้าเข้ามาวันแรกข้าก็จะสับแขนของนางข้างหนึ่ง วันที่สองสับขาข้างหนึ่ง นางก็เทหมดหน้าตักแล้ว ถูกบังคับให้ทำเรื่องแบบนี้ จิวจู่อ๋องจิ้ง ถูกมีดหั่นผักนั้นทำให้ตกใจนานแล้ว ได้ยินหยุนชิงหลิงบอกว่าจะตัดแขนตัดขาอีก ในใจก็ทั้งโกรธทั้งกลัว ไม่สามารถจะปะทะด้วยไม้แข็งได้ชั่วขณะ ทำได้เพียงพาบรรดาหูหยินและเซียนจู่หลงมิ่งเปิดประตูออกไปด้วยความแค้นใจ เพียงแต่ในชีวิตของนาง นอกจากครั้งก่อนที่ถูกบีบให้แพ้ในวัง ไหนเลยจะเคยได้รับการดูหมิ่นอย่างหนักถึงเพียงนี้มาก่อน ความเคืองแค้นในใจไม่ได้ระบายก็รู้สึกไม่สบาย ตอนที่ 702 ด้วยเหตุนี้ ออกจากห้องโถงหลักนี้ เห็นด้านนอกมีคนมากมาย นางจึงกล่าวด้วยความโกรธอย่างเฉียบคมว่า พระชายารัชทายาท เรื่องวันนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้ไปแล้วเช่นกัน เจ้าไม่มีความเคารพต่อผู้อาวุโสถึงเพียงนี้ ยังจะเอามีดออกมาเกือบจะทำให้ข้าบาดเจ็บ นางยังพูดไม่ทันจบ ก็เห็นหยวนชิงหลิงซักมีดหั่นผักเล่มนั้นไล่ตามออกมาแล้ว ในปากตะโกนว่า อย่าเกือบ ตอนนี้ข้าก็จะสับเจ้าให้บาดเจ็บ เจ้าจะได้เข้าวังไปรายงานง่ายๆ มีดนั้นกวักแกว่งพุ่งตรงไปทางจิวจู่อ๋อง จิวจู่อ๋องจิ้งตกใจจนร้องเสียงแหลมขึ้นมา กุมศีรษะนั่งยองลงบนพื้น ผวาจนสั่นเทาไปทั้งตัว คนนอกเหนือจากนั้นที่ได้เห็นก็ตกใจจนถอยหลังไปทันที สีหน้าหวาดผวา หรือว่าพระชายารัชทายาทจะเสียสติไปแล้ว หลงเย่ว์กอดหยวนชิงหลิงไว้แน่นเป็นธรรมดา กล่าวโน้มน้าว พระชายารัชทายาทยับยั้งความโกรธ ยับยั้งความโกรธหน่อยเจ้าค่ะ ไม่สามารถทำให้คนบาดเจ็บได้อีกแล้วนะเพคะ คนที่โหยหายรัชทายาทนี้ ช่วงเวลาก่อนหน้าและหลัง ท่านสับไป 7-8 คนแล้ว พอแล้ว ยั้งมือเถอะเพคะ ในสายตาของหยวนชิงหลิงแดงก่ำ ทั้งใบหน้าดุร้ายโหดเหี้ยม ดวงตาที่เหมือนดังอาบยาพิษ ตกลงบนใบหน้าของเซียนจูโหลหมิง กัดฟันพูดด้วยความโมโห ข้าเห็นใบหน้านี้ขัดหูขัดตาเป็นอย่างมาก หากว่านางยังกล้ามาอีก ข้าจะกรีดหน้าของนางเป็นรอย ทำให้นางกลายเป็นตัวอัปลักษณ์ เซียนจูโหลหมิง หลังจากที่ถูกลักพาตัวไปในฮุ่ยโจว ก็เปลี่ยนไปจนขี้ขลาดเป็นที่สุด โดยเฉพาะต่อหน้าใบหน้าที่ดุดัน เป็นความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นมาจากก้นบึ้งในจิตใจ วันนี้ได้เห็นหยวนชิงหลิงเป็นเช่นนี้ นึกถึงความทรงจำในวันนั้นก็เหมือนดั่งฝันร้ายขึ้นมา ก็กรีดร้องแล้ววิ่งไปอย่างฉับพลัน เหล่าข้าทาสก็รีบเข้าไปพยุงจิวจู่อ๋องจิ้งขึ้นมา คนกลุ่มหนึ่งที่มาอย่างดุเดือด สุดท้ายวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน หยวนชิงหลิงเห็นพวกนางวิ่งหนีไปหมดแล้ว รีบเอามีดหั่นผักยัดให้หลงเยว่ วิ่งกลับไปดูประตูใหญ่ของนาง ประตูไม่สลักรูปดอกไม้ทิ้งร่องรอยออกมากระทันหัน นางปวดใจเป็นที่สุด ถามหลงเย่ว์ที่อยู่ข้างๆ เปลี่ยนประตูบานนี้บานหนึ่งต้องใช้เงินมากเท่าใด นี่คือไม้อะไรเพคะ ดูเหมือนว่าจะมีชื่อและล้ำค่ามาก เกรงว่าน่าจะต้อง 20-30 ตำลึงละมั้งเพคะ หลงเย่ว์กล่าว ใจดวงหนึ่งของหยวนชิงหลิงแทบจะหยดเป็นเลือดแล้วกล่าวอย่างเกลียดชัง ทำลายประตูบานหนึ่ง ชื่อเสียงตกเป็นข้าคน ข้าดูสิว่าต่อจากนี้ใครยังจะกล้าคิดถึงเจ้าห้าอีก อาสีและมันเอ๋อล้วนแอบหัวเราะ ใครยังจะกล้า ไม่เอาแขนก็ต้องเอาโฉมหน้านะเพคะ ใครจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่พระชายารัชทายาทจะเสียสติขึ้นมา จะหยิบมีดหั่นผักมาหั่นคนละเพคะ หยวนชิงหลิงนั่งลงดื่มชาอึกหนึ่ง ใจคอแห้งเหี่ยวเป็นอย่างมาก จะมีวิธีอะไร เกียรติขององค์หญิงพระองค์ใหญ่ไทเฮาจะต้องไปซื้อเป็นแน่ อีกทั้งไทเฮาพูดตลอดว่า ข้างกายของเจ้าห้าไม่มีคน ใช้วิธีการทุกอย่างคิดจะยัดคนเข้ามาผู้หนึ่ง ตอนนี้ข้ออ้างดีขนาดนี้ หากว่าพวกนางไปร้องขอนิดหน่อย ประเดี๋ยวไทเฮาก็อนุญาตแล้ว ข้าไม่ต้องไปยั่วโมโหไทเฮาให้เคือง จึงจะสามารถหยุดไว้ได้อีกหรือ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ทำให้พวกนางกลัวไปเสียเลย ละทิ้งความคิดที่จะแต่งเข้ามาด้วยตนเอง และข้าจะได้ไม่ต้องไปทำให้ไทเฮาเคือง ไทเฮาก็ขี้น้อยใจ แม้ว่าจะหวงแหนพวกเด็กๆ แต่ก็ไม่ได้หวงแหนแม่ของเด็กๆนี่ ไม่เกิน3 วัน เหล่าหูหยินผู้สูงศักดิ์ในสังคมชั้นสูง ล้วนรู้ว่าพระชายารัชทายาทเป็นปีศาจที่กระหายเลือดผู้หนึ่ง ขณะที่คนในจวนตระกูลชั้นสูงกำลังพูด เป็นธรรมดาที่พวกสาวใช้จะได้ยินเข้า ก็ไปพูดตามท้องตลาด ประชาชนได้ฟังแล้ว แต่ผู้ใดก็กลับไม่เชื่อ ตอนนี้ในใจของพวกเขา พระชายารัชทายาทคือความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ใครพูดว่าไร้พระชายารัชทายาท คนผู้นั้นก็คือคนไม่ดี แต่ว่าหมู่ประชาชนทั่วไปไม่เชื่อ ในครอบครัวตระกูลสูงศักดิ์เชื่อเป็นที่สุด เพราะว่าหูหยินมากมายหลายท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนเห็นด้วยตาตนเอง บวกกับจูจูอ๋องจิ้งยังได้ล้มบาดเจ็บเพราะเหตุนี้อีก ระดับความน่าเชื่อถือนี้สูงมาก ในจวนมากมายล้วนเป็นบุตรสาวที่รอจะแต่งงาน อีกทั้งข้างกายของรัชทายาท นอกจากพระชายารัชทายาทแล้ว ความจริงก็ยังไม่มีผู้หญิงอื่น มากน้อยก็มีคนที่สนใจตรงนี้ ตอนนี้ได้ยินว่าพระชายารัชทายาทเป็นผู้หญิงที่โหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ ใครยังจะกล้ามีความคิดนี้อีก ที่เรียกกันว่าคำซุบซิบนินทา โดยปกติแล้วในขณะที่แพร่ออกไปจะเพิ่มระดับมากขึ้น หยวนชิงหลิงหยิบมีดสับคนเป็นความจริง หลังจากที่แพร่ออกไปแล้วเป็นธรรมดาที่เปลี่ยนเป็นความรุนแรงมากกว่าเดิม บอกว่าหลังจากที่หยวนชิงหลิงสับคนแล้ว ก็ยังต้องการกินเลือดกินเนื้อด้วยหน้าหวาดกลัวขึ้นเรื่อยๆ ใครก็ไม่สนว่าจริงหรือเท็จ อย่างไรเสียลูกสาวของเจ้าพญาจิ้งสามารถมีการสรรเสริญของวันนี้ได้ คนมากเท่าไหร่ก็เห็นแล้วขัดตา คิดเพียงแต่จะแต่งเติมความบกพร่องของคนอื่น บอกว่าหยวนชิงหลิงไม่ใช่คน เป็นผีเป็นปีศาจชั่วร้ายที่ทำให้คนสบายใจได้ยิ่งขึ้น เพียงแต่ในเรื่องราวทั้งหมดนี้ อยู่เหวินเฮากลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายอย่างสง่างาม องค์รัชทายาทน่าสงสารจริงๆ คนที่มีความสามารถโดดเด่นกว่าคนอื่น ควรจะมีความสุขที่ได้โอบซ้ายอุ้มขวา แต่กลับถูกภรรยาที่ดุร้ายควบคุมเช่นนี้ แม้แต่แมลงวันตัวเมียในจวนก็เข้าไปไม่ได้ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงสาวงามแล้ว แม้แต่สายตาของเหล่าขุนนางในราชสำนัก ที่มองอยู่เหวินเฮาก็มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น ยิ่งกว่านั้นได้ยินคนบอกว่า แม้แต่ค่าใช้จ่ายของรัชทายาทก็ไม่เพียงพอ ยังต้องติดค้างบัญชีไปทั่ว น่าสงสารนัก หยวนเฮาไม่ได้รู้เรื่องวันนั้น หยวนชิงหลิงออกคำสั่งไม่อนุญาตให้ผู้ใดพูด ดังนั้นหลังจากที่เขากลับจวน ได้ยินเพียงแค่จิวจู่อ๋องจิ้งมาแล้ว จากนั้นถูกพระชายารัชทายาทโน้มน้าวด้วยการพูดความรู้สึก ให้คนหวั่นไหว พูดเหตุผลให้คนเข้าใจ หลังจากนั้นก็ไม่มาหาเรื่องอีก หยู่เหวินเฮารู้สึกว่าความวุ่นวายไม่มาพัวพันตัวก็ดี ใครจะยังไปคิดเล็กคิดน้อยกับขั้นตอนอีก อย่างไรเสียยายหยวนก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุนี้ ต่อสายตาที่สงสารและเห็นอกเห็นใจของราชสำนักที่ดังเข้ามา เขาเข้าใจเป็นอย่างยากที่สุด พยายามคิดจะอธิบายอะไรหน่อย ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้พูดจาก็มีคนน้อมตัวทำความเคารพต่อเขาแล้ว เข้าใจ เข้าใจพะยะค่ะ ถึงกระทั่งหลังจากเลิกว่าการราชสำนักวันนี้ ราชครูเหวยลากเขาไปมุมด้านหนึ่งของหอระฆัง ทอดถอนใจ มองดูองค์รัชทายาทอันเป็นที่รักของเขาด้วยความสงสาร กล่าวด้วยความโศกเศร้าเป็นที่สุด พระชายารัชทายาทก็ช่างชั่วร้ายนักแล้ว ทำไมถึงทำกับท่านถึงเพียงนี้ล่ะพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮาสีหน้างงงัน พระชายารัชทายาททำอะไรข้าหรือ พระชายารัชทายาทดีกับข้าเป็นอย่างมากนะ ได้ได้ ไม่เอ่ยพะยะค่ะ คนที่ปวดใจไม่เอ่ยเรื่องที่เสียใจ ไม่ใช่ อยู่เหวินเฮาคิดต้องการอธิบาย แต่กลับเห็นราชครูเหวย ดึงตั๋วเงินออกมาจากในถุงแขนเสื้ออย่างสั่นเทาใบหนึ่ง ยัดใส่มือของเขาด้วยความรวดเร็ว แล้วจับข้อมือของเขาอย่างหนักแน่น อย่าทำให้ตัวเองลำบาก ควรกินก็กิน ควรดื่มก็ดื่ม ควรจ่ายก็จ่ายพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮาดวงตางงงัน แอบเห็นมูลค่าบนตั๋วเงินว่าเป็น100ตำลึง พระเจ้า ตาเฒ่ามีเงินนี่ อยู่เหวินเฮาหันกลับไปเห็นอ๋องชีและอ๋องซุนเดินเข้ามาพอดี จึงได้เอาตั๋วเงินยัดใส่ถุงแขนเสื้ออย่างรวดเร็ว กล่าวต่อราชครูเหวยด้วยความซาบซึ้งใจ รอข้าได้เงินค่าตอบแทน ข้าก็จะคืนท่าน ในดวงตาของราชครูเหวยยิ่งเพิ่มความเวทนาสงสารขึ้น ไม่ต้องคืน เดือนหน้าข้าจะให้ท่านอีก ท่านอย่าทำตัวเองลำบากพะยะค่ะ ได้ได้ หยู่เหวินเฮ่าพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ในใจกลับรู้สึกประหลาด ทำไมตาเฒ่าถึงได้มีจิตสำนึกที่จะให้เงินติดกระเป๋านี่แล้ว หลังจากที่ราชครูเหวยไปแล้ว อ๋องซุนและอ๋องฉีทยอยเข้ามา ตั๋วเงินทีละใบยัดใส่มือของเขา อ๋องฉีใจกว้าง ออกมือก็คือ 1,000 ตำลึง การอบรมของที่บ้านอ๋องซุนเข้มงวดเป็นอย่างมาก ทุกเดือนเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆมีกำหนด ก็มีตั๋วเงิน100 ตำลึงให้เขา อยู่เหวินเฮ่ารับไว้ทั้งหมด แต่กลับไม่กล้าถาม เกรงว่าทันทีที่ถามก็จะไม่มีแล้ว อ๋องซุนจับไหล่เขาอย่างปลอบใจ ความจริงพระชายารัชทายาทก็ไม่เลว หน้าตาดี วิชาการรักษาสูงส่งใช่ไหมล่ะ แค่นอกจากขี้เหนียวหน่อย ทั้งยังดุดันไปหน่อย อีกทั้งขี้อิจฉาเล็กน้อย แล้วบวกกับฐานะทางสังคมที่ไม่คู่ควรกับเจ้าเล็กน้อยเท่านั้น ที่เหลือล้วนไม่เลว อ๋องฉีตอบอยู่ด้านบน ขี้เหนียวไม่เพียงแค่นิดหน่อย ในบ้านของท่านพี่ห้า เหล้าก็ล้วนเป็นคุณภาพที่แย่ มีครั้งหนึ่งข้ายังดื่มเหล้าขุ่นๆอีกด้วย ไม่รู้จริงๆว่านางบริหารบ้านเรือนอย่างไร เหล้าขุ่นๆเช่นนี้ก็สามารถต้อนรับแขกได้ เขาพูดจบมองดูอยู่เหวินเฮ่า ท่านพี่ห้า นานเท่าไหร่แล้วที่ท่านไม่ได้ทำเสื้อผ้าใหม่ อยู่เหวินเฮ่าก้มหน้าดูชุดออกว่าราชการของตัวเอง นึกถึงทำเสื้อผ้าใหม่แทบจะเป็นตอนปีใหม่เมื่อปีที่แล้ว อ๋อ ไม่ ตอนที่ลูกๆครบเดือน ทำให้เขาทั้งตัว เพราะตอนนั้นจัดงานเลี้ยงนี่ เวลานอกเหนือจากนั้น ถ้าไม่สวมชุดขุนนาง ก็เป็นชุดออกว่าราชการของรัชทายาท ชุดที่สวมอยู่บ้าน ปกติกลับสวมใส่น้อยมาก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ